สวัสดีครับผม FC รถไถฟอร์ดครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ก็มาอยู่กับอาจารย์ใบครับนี่ อาจารย์ใบรถไถฟอร์ดอำเภอวังหินครับพี่น้อง สายโหดครับสายโหด มื้อนี้ก็สิเป็นงานไถครับพี่น้อง เป็นโค้งสี่ครับนี่ผานสามตัวนี้แต่ว่า ใส่สามครับมื้อนี้ โค้งสี่หางสามครับ เข้าดีขนาดครับพี่น้องเอ้ยหางของ KK นี่ แต่ว่าถ้าปกติแล้ว น่าสิเป็น โค้งสี่นะเพราะว่าตัวนี้แต่ว่า ได้อาจารย์เพิ่นได้ใส่มาสามผานครับนี่ ที่ว่าไปซื้อมานำอาจารย์นะ ของยี่ห้อ KK ครับตัวนี้ โอ้ไถเขาดีครับยี่ห้อนี้แข็งแฮง ผานกะใหญ่ครับ แต่ว่าไถดินแข็งๆนี่โอ้บ่มีปัญหาเลยครับพี่น้องเอ้ย พูน พ่อใหญ่นายเพิ่นก็ได้เก็บมันไปนำครับพี่น้อง มันที่ว่า มันขาดหรือว่ามันถอนบ่ขึ้นแล้วครับว่าหันตอนมาถอนน่ะมันดินแก่นครับ ดินแข็งแฮง บัดนี้ต้องเจอกับผานสามครับพี่น้องผานสาม KK ครับนี่ เป็นโค้งสี่แต่ว่าใส่ผานสาม แต่ว่าก็อู้ดินแข็งๆนี่ แต่ว่าดิน แข็งๆนี่อู้ไถดีขนาดครับพี่น้องหางของ KK นี่ บ่มีย่านครับพี่น้อง แข็งบ่ได้ก็บ่ย่าน เดี๋ยว ไถแล้ว ก็สิได้ไปดันป่ามุมน้ำพุ่นครับพี่น้อง พื้นที่อยู่นี่บ่ต่ำกว่า20ไร่บ่อยู่เด้ครับนี่ ปีนี้ก็สิขอ แก้มือใหม่อีก โอ้ย อ้อมต้นไม้เด่นอยู่บัดนี้มันยังอยู่ต้นหนึ่งครับต้นดูอยู่นี่แต่ว่าบ่ได้เอาลงดอก แต่ว่าก็สิจงไว้นะครับพอได้เป็นหุ่มเป็นเงาในจักหน่อย โอ้ ตอแม่นบ่อยู่นี่ โอ้นี่ครับ ปักไว้ให้แล้วตอนี่ มาเลย มื้อนี้อยู่กับ อาจารย์ใบเบิดมื้อนะครับมื้อนี้ นำแสดงให้พี่ให้น้องเบิ่งอย่างคักเลยมื้อนี้ โอ้ แข็งปานใดก็บ่ย้านหรอกครับ เจอกับเคเคเฮานี่ ระวังตอ ระวัง เอ้ย ไปเลย โอ้ มันสิมีตอฝังดินอยู่นี่แหละครับ ช่วงนี้ประมาณสามสี่ตอนี่แหละ เพราะว่าปีที่แล้วนี่บ่ได้เอาออก เพราะว่ามันตอใหญ่ ตอไม้แกลลอน ตอแข็งครับพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้เกินความสามารถของอาจารย์ใบดอก ตอส่ำนี้ ส่ำซิมครับพี่น้อง ส่ำซิม เจอกับฟอร์ดเฮานี่ส่ำซิม ไปเลย ยาวไป ยาวไป จวดจาดฟาดยาวอย่างเดียวนะเฮาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ เบิ่งทีละครับ ความแข็งแกร่งของเพิ่นครับ ของเคเคเฮาเบิ่งทีละ ขนาดดินแก่นๆ นี่ เอ้ย บ่มีย้านครับพี่น้อง จำผานลิบเลย ก้อนขี้ไถเฮากระด้งนี่ ล้มเป๊ะเป๊ะเป๊ะไปเลย เอ้ย เบิ่งทีละ รุ่นนี้บ่มีย้านครับ ตอก็บ่ย้านครับนี่ ตอก็บ่ย้าน ดินแข็งๆ ก็บ่ย้านครับ เพราะว่า รถทุกค่ายนี่แฮง มันแฮงเบิดทุกค่ายครับ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับสมองเพิ่นนี่ล่ะ สมองเพิ่นผู้ขับนี่นะ
แม่น
นี่ สมองเพิ่นผู้ใบ้นี่ล่ะ ว่าสิเอาออกวิธีใดนะ แต่ว่าถามว่ามันแรงบ่ มันแรงเบิดซุค่ายครับรถนี่
อันนี้บ่มีการเฮ็ดว่าเอาคลิป
ครับผม
สดๆ เลยครับผม
เอาของแท้ของจริงเลยครับพี่น้อง
มีการว่าเอาไปกินบ่มีเอาคลิปเลยครับเด้อ
บ่มีครับ บ่มี เล่นแบบหน้างานอีหลีเลยครับนี่ หน้างานของจริงเลยครับนี่
<laughs>
แม่นครับ ฟังเบิ่งแต่เสียงรถครับพี่น้องมื้อนี้ ระวังตอเด้อ ระวังตอเด้อ นี่ มันขึ้นอยู่กับคนขับนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย คือจั่งมันมีตออยู่หั่นวะ คนขับเฮานี่ฉลาดครับพี่น้อง หม่องใดดินล้มลาวก็บ่ลงเด้ ลาวก็ฮู้อยู่ แน่นอนอีดีครับพี่น้องเอ้ย หางเขี้เฮามานี่ ไปเลย ย่างเข้าใกล้บ่ได้ครับพี่น้องมันไง อู้ ฟังเสียงรถครับพี่น้องมึงที่ละหากไม้หากไหลฟงดงดงขึ้นมาเลยครับ เบิ่งเศษไม้ที่ละ ตรงนี้สิเป็นกอไม้เก่าครับพี่น้องมึงที่ละเศษไม้เศษอู้หลายแห้งพี่น้องมึงเนี่ย
ก็มึงได้ตามคลิปเก่าของช่องบ่าวเมืองศรีV2นะครับเด้อว่าหม่องนี้แต่ก่อนบุกเบิก
ถ้าพันบ่หนักอีหลีมันลงบ่ได้เด้นี่
แม่น
ลงบ่ได้เด้อครับนี่
ผมจะได้ฝากถึงเนี่ยเด้อครับเด้อ ขอบคุณคุณพ่อที่ติชมว่าสายพานมันดังนะครับเด้อ ก็ว่าสิเปลี่ยนอยู่ครับมื้อนี้
ว่าสิเปลี่ยนให้เราใหม่อยู่
ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่ติชมมาครับผม
ครับ
สายพานมันดังเอียดเอียดเอียด ไม่ให้รอบรถเสียกับว่าจังหวะไปนำกับแม่นน้อยเนาะ เพราะมันต้องเดินรอบด้วยเครื่อง
เดี๋ยวสิเปลี่ยนให้เราใหม่อยู่ ใจเย็นครับใจเย็น
เดี๋ยวสิบ่าวเมืองศรีนี่ไปซื้อให้อยู่
ช่วงนี้คือสิบ่มีตอเนาะ จัดไปเลยครับพี่น้อง โอ้ ระวังตอระวังตอ โอ้ หูดอีหลีครับพี่น้องเอ้ย หน้างานของเฮามื้อนี้หูดแฮงครับพี่น้อง หูดหม่องใดวะติ หม่องแข็งก็แข็งครับพี่น้อง หม่องอ่อนก็มีครับ แต่ว่าซ้ำเสียบแล้วครับพี่น้อง เจอกับเคเคเฮามานี่ เดี๋ยวสิหนาวครับ เดี๋ยวอีกบ่กี่นาทีครับพี่น้อง เดี๋ยวสิเป็นงานดันบาดนี้ เดี๋ยวสิดันให้พี่ให้น้องเบิ่งเลย เอาเลย โอ้ หางสามนี่แน่นอนอีหลีครับพี่น้อง ต่อ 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 ระวัง ระวัง ไป เข่าเลิกครับพี่น้อง ก็เพียงหัวเข่านี่ มีแต่เศษไม้ครับ ฟงโด่งๆ ขึ้นมาเลยแถวนี้ แล้วก็มันเป็นโพนเก่านำนี่ครับนี่ ตอนมาบุกเบิกปีแรกนี่มันเป็นหนองนำครับอยู่นี่ มันเป็นคล้ายๆ คือหนองสระนี่เนาะ
พ่อใหญ่นายอยากฝากถึงเลยเด้อครับเด้อ
ว่า
รถคันนี้ราคาหลัก 300,000 กว่าๆ
340,000 ครับนี่
ซื้อตั้งแต่กี้ได้ครับ
ได้ 3 ปีที่ผ่านมาครับนี่
ครับ
3 ปีที่ผ่านมา
มันบ่ต่างจากรถราคา 2 ล้านหรอกครับ
กูใส่งานดีครับรุ่นนี้
ครับ
บ่ต้องย้านครับ ประเภทว่าดินแข็งๆ หัวโพนใหญ่ๆ บ่ต้องย้านครับนี่
โอ้ย บอกฝากถึงนะครับเด้อ มันบ่ต่างจากรถราคาล้านกว่าบาท แล้วเผลอๆ จะดีกว่ารถราคาล้านกว่าบาท
โอ้ย
อันล้านกว่าบาทก็ยังดีก็มีแต่ว่ามีสองเพลา
อัดฟิตเครื่องมาใหม่อย่างดีเลยครับนี่
ครับผม
น้ำมันบ่มีซึมครับนี่ น้ำมันบ่มีซึม
เผลอๆ รถราคาหลักล้านนั่นเฮ็ดบ่ได้ซ้ำนี่ซ้ำนี่
เอ้ย นี่แหละของแท้ครับนี่ พูดน่ะ เออ นี่รถราคาหลักแสนครับนี่ เบิ่งการทำงานของเพิ่นโลดครับพี่น้อง รถราคาหลักแสนครับนี่ นี่ อยู่ประมาณนี้ครับพี่น้อง หากินอยู่แถวเขตอำเภอวังหินครับนี่ เออ นี่คืออะไร ระบบการไถของอาจารย์ใบเฮาก็ถือว่าใช้ได้เลยแหละครับพี่น้อง เออ ต่อใหม่เลย เออ ตอใหญ่บ่ โอ้ โอ้ แสดงว่าตอใหญ่ โอ้ ตอมันฝังดินตัวครับพี่น้องนี่ ตอฝังดิน เอาเริ่มเหลื่อมแล้วครับ ผานสามเฮามานี่ เอามาทีแรกมีแต่ขี้สนิมครับ บาดนี้เริ่มเหลื่อมแล้วครับพี่น้อง โอ้ย เอามาทีแรกยังขึ้นขี้สนิมคืออยู่เลย เอ้ย จวดจาดจวดจาดครับพี่น้อง เต้นหน้าฮ้านอย่างเดียวเฮามื้อนี้ แม่นครับ กอไผ่เก่าครับอยู่นี่ ผานเริ่มเหลื่อมแล้ว กำลังได้ที่แล้ว เอามาทีแรกมันขึ้นสนิมอยู่
แผนปฏิบัติการนะครับ เฮ็ดเทื่อนี้นะครับ เพื่อสิไถแล้วก็สิไล่ดินลงไปใหม่
พ่อใหญ่นายว่าขอแก้มือครับปีนี้
ขอแก้มือครับ ปีนี้น้ำท่วม
ปีที่แล้วนี่ได้ผลผลิตประมาณ 80 เปอร์เซ็นต์
ครับ
ปีนี้สิเอามันเต็ม 100 เอาประมาณ 120 ปีนี้ ขอแก้มือใหม่ครับ ขอเวลาจักปีหนึ่ง
ครับนี่ ให้เอฟซีเรามึงเนาะว่ามันเน่าครับ มาเฮ็ดใหม่ๆ บ่ฮู้จักทางน้ำเนาะครับเนาะ
มันน้ำท่วม น้ำท่วม ปีที่แล้วมันน้ำท่วม
อันนี้ก็หมักไว้เป็นปุ๋ยนี่แหละครับ
เฮ้ย เป็นปุ๋ยเลย เป็นปุ๋ยเลย ฟอร์ดคันนี้ครับ ซื้อมาได้ 3 ปีนี่ครับนี่ ราคาหลักแสนครับพี่น้อง เบิ่งการทำงานเลยครับพี่น้อง รีวิวการทำงานเลย บ่แตกต่างกับรถราคาแพงๆ ครับนี่ นี่ ทำงานดีมีคุณภาพครับนี่ เงินทองไหลมาเทมา นี่ เฮ็ดงานดี ไถดี ไถงามครับ ดำนาก็ดีครับ มีแต่คนอยากจ้างครับนี่ โอ้ย เอ้ย น้ำมันก็บ่เปลืองนะครับนี่ น้ำมันก็โดยเฉลี่ยแล้วก็บ่เปลืองครับ รุ่นนี้บ่เปลือง โอ้ โอ้ ไปเลย ใครได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อครับเด้อ หรือว่าใครได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม